เด็กหนุ่มเห็นว่ามีขวดโบราณอันหนึ่งลอยมาติดอยู่ตรงชายฝั่ง เขาจึงรีบวิ่งไปหยิบมันมาดู เขาพยายามที่จะดึงฝาขวดออก และเมื่อเขาดึงฝาออก เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัว เด็กหนุ่มตกใจอย่างมาก จึงรีบปาขวดโบราณนั้นทิ้งไป แต่เมื่อเขาปาออกไป กลับมีควันสีดำลอยขึ้นฟ้า หลังจากนั้นไม่นานก็มีชายร่างยักษ์โผล่ออกมา เด็กหนุ่มเห็นแบบนั้นก็ตกใจจนล้มลงกับพื้น เจ้ายักษ์พูดขอบคุณเด็กหนุ่มที่ช่วยมันออกมา แล้วก็บอกกับเด็กหนุ่มอีกว่ามันจะฉีกเด็กหนุ่มออกเป็นชิ้นๆ เด็กหนุ่มได้ยินแบบนั้น จึงรีบพยายามจะวิ่งหนีเจ้ายักษ์ตัวนี้ ส่วนเจ้ายักษ์ตัวนี้ก็ทำการยกขาขึ้น เพื่อจะเหยียบไปที่ตัวของเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มจึงรีบพยายามคลานหนีออกมา แล้วก็ไปเกาะที่ขาของเจ้ายักษ์เอาไว้ เด็กหนุ่มจึงถามเจ้ายักษ์ว่านี่ข้าอุตส่าห์ช่วยเจ้าออกมา แล้วเจ้าจะตอบแทนผู้มีบุญคุณด้วยวิธีนี้หรือ แต่เจ้ายักษ์กลับไม่สนใจคำพูดของเด็กหนุ่มเลย เด็กหนุ่มเกิดคิดแผนได้บางอย่าง เด็กหนุ่มบอกกับเจ้ายักษ์ว่าเจ้าเป็นยักษ์ตัวใหญ่ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะเข้าไปในขวดเล็ก ๆ ได้ เจ้ายักษ์จึงบอกไปว่า เมื่อกี้เจ้าก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าออกมาจากขวดได้จริง ๆ เด็กหนุ่มจึงบอกว่าข้าเห็นแค่ตอนเจ้าออกมา แต่ข้าไม่เห็นตอนเจ้าเข้าไป เจ้ายักษ์ได้ยินแบบนั้น จึงบอกกับเด็กหนุ่มว่างั้นข้าจะสาธิตให้เจ้าดูเอง เจ้ายักษ์จึงใช้วิชาแปลงร่างกลายเป็นควันสีดำแล้วก็ลอยเข้าไปในขวดโบราณ เด็กหนุ่มได้โอกาสจึงรีบวิ่งไปปิดฝาขวดทันที